และสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ ก็จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะคะนั่นก็คือวันวิสาขบูชานะคะ
อืม
ซึ่งจะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ซึ่งเขามีการคาดการณ์กันด้วยนะ บอกว่าวันพุธนี้จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาบางส่วนนะคะ ซึ่งจะมองเห็นได้ในประเทศไทย ดังนั้นค่ะ ในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็จะพาไปเที่ยวกันนะคะ ที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร พาไปกราบหลวงพ่อหาย ซึ่งเป็นที่เลื่องลือมากถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ทางรายการได้พาคุณผู้ชมมากราบพระขอพรกันที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เรายังได้พาคุณผู้ชมมาทราบประวัติหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลกสมัยสุโขทัยซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่ถึง สองร้อย ปี เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดน่วมกานนท์ท่านจะได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันค่ะ
ความเป็นมาของหลวงพ่อหาย ของวัดน่วมแห่งนี้ก็คือมีสองผัวเมียคู่หนึ่งเอาพระมาฝากเอาไว้ที่วัดน่วมแห่งนี้แล้วก็จะปลูกบ้านก็เลยเอาพระเนี่ยมาฝากเอาไว้พออยู่มาอยู่มาสักเดือนหนึ่งเนี่ยสามีก็เกิดป่วยขึ้นมาก็เลยโทรมาบอกว่าอาจารย์ตอนนี้ แฟนเขาป่วยอาตมาก็เลยนึกว่าเอ๊ะพระที่เขาฝากเอาไว้เนี่ยถ้าถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็น่าจะดี ก็เลยแนะนำไปว่าเออพระที่ฝากเอาไว้เนี่ย ถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเผื่อบุญกุศลอันนี้จะช่วยสามี ที่กำลังจะเข้าห้อง ไอ ซี ยู กำลังจะไปผ่าตัดอยู่เนี่ยเผื่ออานิสงส์อันเนี้ยอาตมาก็นั่งพิจารณาดูพระองค์เนี้ยว่าพระอย่างเนี้ยไม่ควรจะอยู่บ้านเพราะว่ามีความเก่าแก่อายุมากไม่เหมาะแล้วก็องค์ก็ใหญ่น่าจะถวายเป็นของพระพุทธศาสนาก็เลยบอกกับภรรยาก็ว่าให้ถวายพระองค์เนี้ยเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภรรยาเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องถามสามีเขาก่อนแต่ขณะนั้นนะสามีก็ยังมีสติอยู่เขาก็เลยไปกระซิบข้างหูแล้วสามีเขาก็พยักหน้าเขาก็โทรมาบอกว่าสามี ถวายให้เป็นสมบัติของพระศาสนาระหว่างที่เข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู นั่นแหละกำลังจะเตรียมจะผ่าตัดปรากฏว่าอาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายเป็นปกติรุ่งเช้าขึ้นมาสามีภรรยาก็นั่งรถมาที่วัดก็มาถวายอีกครั้งหนึ่งเป็นทางการอาตมาก็เลยตั้งชื่อให้ว่า หลวงพ่อหายในฐานะที่ โยมนะหายจากป่วยไข้ ก็ให้เป็นนิมิตหมายกับคนที่ถวายพระก็เลยตั้งชื่อหลวงพ่อหายแต่ญาติโยมก็ยังไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเวลางานประจำปีก็ออกมาปิดทองบ้างอะไรบ้างจนอาจารย์รักเลขานิเทศก็มาเห็นเข้าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชื่อแปลกๆอาจารย์ก็เล่าความเป็นมา หมอลักษณ์ก็เลยแนะนำญาติโยมว่าให้มากราบมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายมาอธิษฐานเอาน้ำมนต์ไปดื่มไปกินเผื่อโรคภัยไข้เจ็บที่รักษาไม่หายจะได้หายนั่นแหละจึงเป็นเหตุให้คนรู้จักหลวงพ่อหายมากขึ้นนี่คือความเป็นมาคร่าวๆของ หลวงพ่อหายปัจจุบันนี้ก็มีคนเนี่ยมาไหว้มาขอพรหลวงพ่อหายกันอย่างเยอะเพราะว่าป่วยบ้างไข้บ้างก็ตามความเชื่อของญาติโยมที่มีความเชื่อว่ามาไหว้หลวงพ่อหายแล้ว ก็จะหายป่วยหายไข้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณ ให้เชื่อเวรให้เชื่อกรรมให้เชื่อการกระทำของเรานั่นแหละสอนให้เชื่อเหตุเชื่อผลเจริญพร
สา
อ่านะครับก็ไปกัน
สาธุ
ธุ
ได้นะฮะโดยเฉพาะวันวิสาขบูชาก็คือวันพุธที่จะถึงนี้แต่ว่าในแต่ละวันก็สามารถเข้าวัดเข้าวาตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไปทำบุญ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แต่ก็ต้องเว้นระยะห่างปฏิบัติตาม
อืม
<coughs> ปฏิบัติตามมาตรการกันด้วยนะครับของการ งดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า นะครับ
อืมเราออนไลน์ได้ไหมเราทำบุญออนไลน์ได้ไหม
ก็ได้นะเพราะว่าวัดวัดบางวัดเนี่ยอ
อืม
เออ
ย่างสัปดาห์ที่แล้วผมก็ไป
ครับ
ค่ะ
ไปถวายสังฆทานแต่ว่าในอุโบสถอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆที่เขาก็จะไม่ให้เข้า
เออยังไงอ่ะ เออ
อา
โอ้แล้วถวายกันตรงไหนอะคุณไปถวายตรงไหน
ถวาย มันจะเป็นศาลาบริเวณด้านหน้าวัดแค่นั้นเองนิดๆ
โอ
ค่ะ
หน่อยๆเอ้อนะครับก็จะต้องดูกันนิดนึงแต่ว่าวันพุธนี้อาจจะเปิดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเป็น
อา
อืม
วันสำคัญด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าอย่าลืมอย่างที่บอกนะทำบุญออนไลน์ได้
ค่ะ
อืม
อืม
นะทำบุญแบบเว้นระยะห่างได้สำคัญที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ